แค่ไหนเนี่ย ดูตอนต้องถ่าย
พี่ทศพี่ทศ
พอแล้ว
มันกลายเป็นโกโก้คัน
มันจะกลายเป็นตัวคันนี่ ไม่หรอ
มันเหมือนแซนด์วิช
ทำไมต้องเหมือนมันก็คือแซนด์วิช
มันเหมือนแซนด์วิชไอเนี้ยที่มันเอาหลายๆอย่างมารวมๆกันไว้ในก้อนเดียวอ่ะ
กึ่งฮอทดอก
คนเขานั่งเล่นเกมไปเถอะ
มีไก่ใช่ไหม มีไก่ที่อะไรที่จะทำ มันมีอะไรบ้างที่จะเนื้อ ก็หลายอย่างส่วนใหญ่ก็กินเนื้อ
กินเนื้อเหรอ
ไม่สั่งกินเนื้อครับ
ถ้ากินเนื้อกินพืช
ได้คะแนน70,000จบเพลงได้คะแนน70,000
อ้าวแล้วเป็นเท่าไหร่
ปกติพี่ได้แค่
เป็นก็บุญเล็ก
ท็อป
เพลงมันเร็วเกินไป
ท็อป แค่ต่อยหน้า
มันกินอยู่ค่ะ
<laughs>
ถ่ายจริงไง
อะไร
ซากุระเอมิร้อง
อะไรนะ
ซากุระเอมิร้อง
ใช่
เพิ่งรู้
อ๋อเพลงบีซาเตอร์นะ
จะบอกว่าถ่ายวิดีโอ
ใช่
ว่าแล้วไง แอบถ่ายโน่นโน่นโน่น
เดี๋ยวไปพาก
ไปทางโน้นมึงยี่
ไปทางโน้นไปทางโน้น
แตงกองไม่อร่อยเลยอ่ะ อีเพื่อน
รู้ถ่ายทำไมวะ
จะกินแล้วออกไป ซูมอะไร
นี่คือไม่ซูมนะเอากล้องไปใกล้ๆเอาอะ
สีเหลืองคืออะไรอ่ะ
มึงรู้จักออโต้ซูมไหม
ไหนสีเหลือง
สีเหลืองที่มันยาวๆ
อ๋อรัว
ก็นึกว่าให้กดค้าง
อ้าม
อ้าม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 
อ้าวมันเหี้ยโคตรใหญ่เลย คำโคตรใหญ่อะ
ตอบผิดฝั่ง
มันกดคาไม่ใช่เหรอ
ข้างล่างเขาร้องเพลงไทยกันเหรอ
สีเหลืองให้กดรัวไม่ใช่เหรอ
ฝั่งนี้กินนะ
ใช่ใช่
อ๋อเพลงนี้
อ้าม ทำอะไรอ่ะ
เพลงนี้เพลงเรื่องอะไรวะ
อินุยาชา
อ๋อ
เดี๋ยว
อยากเห็นหน้าคนร้องว่ะ
มันกด PSP โยกอ่ะ
แม่งเท่
พลังเสียงโคตรอ่ะ
มาสู้
ยังจะอายอีกเหรอ ไอ้ลูกคู่ไอ้ลูกคู่
กินหมูกินหัว
นึกถึงตอนไปกินพิซซ่าค่ะ
มัน
เออ
ที่เขาหอมแก้มแพลวอ่ะ
ไส้มันไส้
ไม่ได้หอมเลย
พี่ทศก็เห็นใช่ไหมในรูปอ่ะ แพลวขึ้นรูป display เลยอ่ะ
เพราะเป็นคนเอาขึ้น100,000แล้ว
แสนเดียว
อย่าพึ่งพี่กำลังมาอย่านะอย่านะ เพลงอะไรวะ
ไอแขนคนปะ
อุโซ อุโซของฟูเมทัลอาเคมิส
ก็แขนคนไง แขนคน
จำได้เคยนั่งฟังบ้าอยู่เพลงนี้
จำได้ฟัง
วงซิก
หรือว่าเพราะอยู่กันข้างบนเสียงมันเลยเพราะ อยู่ข้างล่างไหม ลงก็
พี่นนท์ทำหน้าถ่ายแต่หรือวะ
เดี๋ยวเราจะอัพลง YouTube อีกแล้วไง
เราไปร้อง
ว่าง
ทีอ่ะก็
ไปด้วย
ขึ้นไปร้องทุเรียน
ไอ้เก๋
มันจะไม่มีคลิปไหนที่จะมีหน้าเราอะ
เขาเป็นคนถ่าย
แล้วขึ้นไปร้อง
แต่เกิดมาไม่เคยกิน Subway ไม่เปื้อนเลย
ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่เปื้อนทุกวันจริง
โอ้ยแล้ว
ถ่ายพี่รถกิน
ถ่ายบ่อยแล้วพี่ทศโดนไป2 นาทีแล้วอ่ะ
เพลงนี้ช้า แต่กดสีฟ้าไม่ติดอ่ะ
กดช้าเฮ้ยมันข้ามมาหลายตัวจังวะเขาไว้กดทุกตัว
ไม่อยากไปไหนดิ
ไอ้นี่ข้าม3-4 ตัวแล้วค่อยกด
กดสีฟ้าไม่ติดอ่ะ
ตอนนี้เรา
นอนกดตัวสีฟ้าไม่ติดอ่ะ
กด R ไม่ก็ L สีฟ้า
มันไม่ได้ L คือ
ตัวไหนก็ได้ตวง โอ้โหดูมึงทำมือเข้า โรคจิตมาก จะค้ำคอเหรอ
ไอ้คำคออย่างพูดถึงตัวเองดิ
เออเนาะ
ถ่ายทีนะ
มึงต้องหน้ากันเหมือนจะขอแต่งงานอะ อะไรประมาณนั้นอะ
โอ้ย
นี่ก็ขำไม่หยุดเลยอะ
มีใครโทรมา
ไอ้ป้อรับ
ฮะ
โทรรับเลย
รับแล้วคุยอะไรไม่รู้จัก
ไม่แต่มันจะถามว่าอยู่ไหนไง
ฮัลโหล อยู่ Subway
ข้างบนข้างบน
อยู่ Subway ข้างบนนะ อ่า
ก็รีบมาถึงเลย
คุยกับใครไม่รู้
คนในกรุ๊ปมาแหละ
ก็รู้แหละแต่เขายังไม่รู้เลยคุยกับใครอยู่
ว่างเหรอ
สองคนทำอะไร
พี่ทศเขามีคู่กันอะ เราคู่กันบ้างไหม
พูดกันเอง
อยากคู่ว่าไปงานหนังสือแล้วคู่งานหนังสือหรอก
อะไรนะ
ครับไปงานหนังสือ
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปที่เรียนพิเศษอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ถึงจะไปที่เรียนพิเศษอ่ะอันนี้ไม่อยู่เรียนหนังสืออยู่เรียนพิเศษนะคะ
เดี๋ยวได้อะไรนะ ไม่เดี๋ยวเราไปรับแล้วเดี๋ยวตามไป โอเคไหม
กลัวน้อยหน้าว่างั้นเถอะ
ฮะ ไม่ได้ พูดถึงอะไรเนี่ย
มาเหรอเซ็ง
มา
กลับไปก็เลยรับเมลอ่ะ
ฮะ
มางานก็เมลเลยอ่ะไม่มีคู่มา
เออเฟลจริงถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
ไม่กด
มันมาแล้วเว้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว มาทำไม
ไอ้บ้านนาหนูเนาะ
ไอ้บ้านนาด้วยนะ เฮ้ยไอ้หน้าใหญ่ ไอ้หน้าบาน กินกันหมดแล้วนะ กินอยู่คนเดียว ดูหน้าไม่ขู่
กินอยู่คนเดียว
เอาเป็นเพลงพี่ผู้เหรอ โอ้ไม่ใช่
มันก็ไม่ถูก
แต่ไม่รู้จะกินอะไร
ไม่ใช่หน้ามีขู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อตัวกอง ที่พี่แต่งไว้
มีขู่แบบเด้งแบบแล้วก็บึ้งแล้วก็อะไรเด้ง
เฮ้ยมันมาใส่เสื้อมอนทันนะอันเนี้ย อ่ะคำสุดท้ายพี่ทศอัด
เออเป็นงี้สวิตเตอร์
ทั้งอันเลย
ไม่ไหวว่ะ
เอาไม่เอาเพลงคานนะ
เขาบอกเล่นมา
ไม่ยอม
ป๊อป เล่นบ้างมาเอามาเหมือนกัน ไอเกมเนี้ย
แข่งกันเปล่าพี่ทศ
โอ้ยสู้ไม่ได้ยอมรับว่า ผมครับผมมาเอ็นอยู่
เล่นอะไรวะ
ดูคลิปไปเรื่อย
ขอดูคลิป
โอ้โห
ว้าวว้าวหมดแล้วอ่ะยัดคำสุดท้ายคำสุดท้ายไม่ทันอ่ะ อะไรวะ พี่ทศ
อือ
เอาไปพากที่หลังมาเนี่ย
เปล่าแกล้งเล่น ฮะ จะใส่ซับเอาซับนรก
ว่าคิดไม่ออก
วนเวียนอยู่แถวเนี้ย
ถ้าคิดไม่ออกจะได้หาอะไรกิน ฟังก่อน กินหมดแล้ว ฮะ กินกันหมดแล้ว นี่ไงพี่รถกินเสร็จเรากินตามเอากินกันแล้วนี่ก่อนพี่รถอีก
เขากินกันหมดแล้ว กินดิเดี๋ยวไม่รอ <laughs>
เดาไม่ถูกเลยจะกินดีหรือเปล่าเนี่ย
ก็กินไปดิ
กินเลยนั่งพักอยู่